ค่ะวิธีการห่อเค้กนะคะ เค้กที่เป็นเค้ก ที่เราจะต้องตัดห่อนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาห่อกันนะ อันนี้เป็นฟอยล์กระทงฟอยล์ที่แคทรีดเองนะคะ ก็จะใช้ฟอยล์กระทงฟอยล์แบบนี้นะคะ เบอร์สามสามสามศูนย์นะคะ เอามารีดเองนะ วิธีการรีดนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแคททำให้ดู แค่นี้เองค่ะ รีดให้เขาเรียบ แล้วเราก็ใช้รองเค้กเราได้เลย คือ ฟอยล์แบบที่เขาขายตามร้านเนี่ย มันจะเป็นแผ่นเล็กนะคะ อันเนี้ยถ้าเรารีดเองอ่ะ มันจะประหยัดกว่า มันจะประหยัดต้นทุนกว่า แล้วก็มันจะได้แผ่นใหญ่กว่านะคะ แล้วก็เวลาสอนนักเรียนเขาก็จะให้นักเรียนรีดเองแบบนี้นะคะ ทีนี้หลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วเรียบร้อย สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือเป็นพลาสติกพันเค้กเนี่ยนะคะ ก็ใช้พลาสติกพันเค้กขนาดสูง ประมาณสามนิ้วนะคะ สูงประมาณสามนิ้ว เพราะว่าเค้กแค่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็แค่ก็พับมุมไว้แบบนี้เห็นไหมคะ แค่จะพับมุมด้านนี้ไว้ด้านหนึ่งอย่างนี้นะคะ เอาละมาดูวิธีการห่อกันเลยดีกว่า ตักเค้กวางนะคะ พลาสติกพันเค้กค่ะ ที่เราพับมุมไว้แล้ว ทาบลงไปค่ะ แบบนี้นะ เอามือเราจับให้แนบทาบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พัน ให้รอบเลย อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็ พับด้านข้างขึ้นมาค่ะ ด้านหลังพับขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ พับมุมเข้ามา พับมุมเข้ามาสองด้านแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยาก อันนี้เป็นเค้ก ช็อกโกแลตค่ะ วางทาบลงไป ใช้มือจับให้แนบค่ะ พันให้รอบ ดึงที่ตักเค้กออกมา พับด้านข้างขึ้นมาค่ะ ด้านหลังพับขึ้นมา จับมุม จับมุม พับมุมเข้ามา พับมุมเข้ามา แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมขายค่ะ